ทางด้านซุปเปอร์เจ๋งเองก็ยังรอจังหวะ ไปขวาเข้ามาทีนึงโดนเข่าซ้ายของพนมรุ้งเล็ก
อ้าวเบียดและเบียดติดเอาเสียไปพนมรุ้งเล็ก ไม่ เดี๋ยวไปติดเชือกนะครับทางซุปเปอร์เจ๋ง
เอาละครับ แข้งขวามาครับซุปเปอร์เจ๋งสภาพร่างกายนี่ต้องอยู่ที่มุมแดงแหละครับ มีรางวัลให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเอาตั้งแขนไว้เสียบขวาเสียบและแช่ครับ เสียบอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าซุปเปอร์เจ๋งก็แทงขึ้นโยนซ้ายมาครับแข้งนี้เป็นยังไงครับของฝากจากแดนใต้ครับ
อ้าวมาดูทรงนะครับแม่ทรงกันแน่นมากเลยนะ
อืม
น้ำเงินเนี่ยพนมรุ้งเล็กซุปเปอร์เจ๋งนี่หลอกไปเอาแล้วแรกคนละแข้งอ้าวโดนแข้งขวาของอ้าวทุ่มล้มไปเลยมาเวลานี้นะครับตอนนี้วันนี้ต้องยอมรับนะครับพนมรุ้งเล็กนี่ก็ชกละเอียดใช้ได้อ้าวโดนขวาของซุปเปอร์เจ๋งอ้าวโต้ซ้ายมาทีนึง
แหมมันหยดติ๋งแล้วครับตอนนี้ขยับเข้าหาครับซุปเปอร์เจ๋งพนมรุ้งเล็กขยับคืนครับแข้งขวาขวาหลุดครับซุปเปอร์เจ๋งเอาเจอซ้ายอ้าวแข้งแรกแข้งเอา
สายสูงนะครับก็แข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่งแม่พนมรุ้งเล็กแกมีจังหวะฉวยโอกาสทองนะครับ ในจังหวะที่ซุปเปอร์เจ๋งเซนี่หมัดหนึ่งสองแล้วแข้งซ้ายตามมาแล้วนะครับเอาเข่าขวาของซุปเปอร์เจ๋งเอาเข่าขวาคืนไว้เหมือนกัน
โอ้โหคู่นี้นะต้องยอมรับเลยอ่ะ ดูดีจริงๆเลยนะครับเบียดไปเบียดมาวันนี้นะครับอ้าวกรรมการว่าอ้าวซ้ายของพนมรุ้งเล็ก
กรรมการก็กระซิบเบาๆนะครับว่าจะไปเกี่ยวเชือก เดินเข้าหาครับพนมรุ้งเล็กแหมมีแกมีขยับเดินมีขยับถอยนะครับประสานแข้งโอ้ ทำได้ดีครับและชูกำปั้นขึ้นฟ้าด้วย
เตะขวาต่อยขวาเลยนะครับทางด้านพนมรุ้งเล็ก เอาตะแหมกเข่าของซุปเปอร์เจ๋งนี่ซอยยิกเข้ามาเลยเอาเข่าขวาได้ทีหนึ่งพนมรุ้งเล็กหมัดขวาของซุปเปอร์เจ๋งเตะขวาอีกทีหนึ่ง
ยกนี้ต้องเร่งแล้วนะครับทางซุปเปอร์เจ๋งเอ้าเท เทกระจาดแล้ว
ทำได้ทำต่อเนื่องครับเอาแข้งซ้ายของพนมรุ้งเล็กซุปเปอร์เจ๋งเดินเร็วขึ้นนะครับ ดูในครับดูในตีเข่าขวาครับอาศัยลูกขยันแทงเข่าขวาไปขวางหน้าดันพนมรุ้งเล็กยังไงเอาเสียบซ้ายมา
ตอนนี้ต้อง แลกแข้งแลกเข่ากันเลยนะครับโอ้เข่าขวาของ พนมรุ้งเล็กนี่กระทุ้งเข้าไปในจังหวะซุปเปอร์เจ๋งแขวนพอดี เข้ามา
เอาเดินชนแล้วนะครับทางซุปเปอร์เจ๋งเวลานี้แย่งตำราแม่บ้านแล้วเป็นเป็นขยันลูกขยันขึ้นมาแล้วซุปเปอร์เจ๋ง
ฟันศอกขวาครับพนมรุ้งเล็กเจอแข้งขวาของซุปเปอร์เจ๋งครับแข้งซ้ายไปเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวยังไงเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาจนได้ครับ อยู่ที่กรรมการนะลูกลักษณะแบบนี้นะครับ
เนี่ยใช่ใช่ใช่นี่นี่ตามนี้เลยเอ้า
เออ อ้าวตอนนี้พนมรุ้งเล็กนี่ต้องบทพิสูจน์แล้วนะครับว่าที่หายไปเนี่ยหายไปซ้อมมาหรือหายไปไหนนะครับเรี่ยวแรง
เฮ้ยหายหายไปซ้อมนี่ไปหาไปเออ
ก็ดูเรี่ยวแรงหน่อยละกัน
เอาเอาเทล้มอีกแล้ว
เอาแล้ว แหม
ไอ้ลูกไอ้ลูกอย่างนี้นะนี่คุณป๋องเห็นไหม
เอากรรมการบนเวทีไม่ว่าอะไรก็ว่ากันไปแล้วครับนักมวยเข้าขวาของซุปเปอร์เจ๋งเข้าขวาซุปเปอร์เจ๋ง้
โอ ย เอาจับโต้โต้โต้เอาอย่าเอาเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเอา
มา เข้ามา
สั่งสั่งให้เดินครับ
อ่า
สั่งให้เดินครับเอาเสียบเข่าขวามาครับซุปเปอร์เจ๋งเอาเสียบขวาอีกทีหนึ่งครับ แล้วยังไงโอ้คนหนึ่งเข่าคนหนึ่งฟันศอกเอาตีเข่าขวาครับซุปเปอร์เจ๋งครับพนมรุ้งเล็กตีเข่าขวากรรมการแยกเลย
ยกนี้นี่มันเลยแล้วครับทางด้านซุปเปอร์เจ๋งเข้ามาโดนอ่า
ต้องเดินต้องเดินคุณขาวพอง
อ่า
เดินตลอดแล้วไม่เดินไม่ได้นะครับเออโอ้โหเตะอัดเอ้าโดโต้เอ้าต่อยหนึ่งสองมาเอ้าเตะขวาอีกทีหนึ่ง
เดินครับหมัดขวาครับแทงเข่าขวาตาม แล้วก็แทงเข่าขวาแทงเข่าขวาอ่ะหยุดหยุดไม่ได้นะครับพนมรุ้งเล็ก เอาเสียบซ้ายคนละเข่าหมัดแลกหมัด
โอ้โหซุปเปอร์เจ๋งเร่ง speed เต็มที่เลยนะครับเอาหมัดขวาลำตัวมีเข่าตาม พนมรุ้งเล็กก็มีเข่าคืน เข่าไหนน่ะไม่ได้ทั้งคู่นะครับถอยมาต่อยขวาลำตัวแล้วทีนี้ซุปเปอร์เจ๋ง
ห้ามหมดแรงนะห้ามหมดแรงนะพนมรุ้งเล็กห้ามหมดแรงนะโอ้โหขยันจริงๆเลยทีเดียวยกนี้ลุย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 อย่างเดียวนะครับซุปเปอร์เจ๋ง
เอาละครับหมดแรงไม่ได้อ้าวบวกหมัดเหมือนกันครับพนมรุ้งเล็กเอาหมดไม่ได้ได้ยินพี่สมิงขาวบอกว่าห้ามหมดไม่หมดอ้าวเอาไม่ล้มด้วยเอาละครับปั่นป่วนปั่นป่วนครับ
กรรมการแยกทันนะครับตอนนี้ พนมรุ้งเล็กมาหันมามีหมัดบ้างแล้วนะครับหมัดก็เข้าเป้าหมัดขวาหมัดซ้ายเข้ามา ตอนนี้วงในผลักออกไปก่อนพนมรุ้งเล็กซุปเปอร์เจ๋งเตะขวาหมดยกหมดยก
เดินเข้าหานะครับทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งครับอยู่ห่างไม่ได้นะครับอยู่ห่างไม่ได้ตัวเองทำได้เดินได้ต้องทำต่อเอาเอาละครับเตะไม่โดนครับเจอถีบหมุนเอาแลกหมัด
แต่ทางด้านพนมรุ้งเล็กเองก็เลี้ยวแรงก็ถอยห่างไปเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ยืนประคองไว้มี แลกเข่ากันอยู่แม่ทั้งสองข้างนี่ยังดูไม่ออกนะครับว่าจะออกทางไหนนะครับวันนี้เกม
เวลานี้ชนอย่างเดียวแล้วนะครับซุปเปอร์เจ๋งอ้าวพนมรุ้งเล็กหลังว่างหลังว่างหลังว่างอ้าวตั้งไว้ตั้งไว้อ้าวตั้งอ้าวโดนแล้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 วอ้าวโดนโอ้โหขยันมากเลยทางซุปเปอร์เจ๋ง
อืม ซุปเปอร์เจ๋งอาศัยลูกขยันนะครับตอนนี้ วงในติดตลอดเหมือนกันเข้ามาต่อยขวา หักออกมาเข้าขวาได้ทีเข้าขวาอีกทีหนึ่งเข้าขวาอีกทีเข้าขวาอีกทีเข้าขวา
โอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่เหมือนกันนะเออทำได้หลายดอกนะทำได้หลายดอกนะเดินอีกอย่าหยุดเดินนะหยุดเดินไม่ได้นะครับทางซุปเปอร์เจ๋ง
มา พนมรุ้งเล็กเองก็ต้องแม่สภาพอย่างนี้รู้แล้วนะครับว่าเรี่ยวแรงเหลือน้อยเต็มที
แต่ว่ายังป้องกันตัวไว้ได้อยู่
ยังป้องกันตัวได้อ่ยู่
อายังป้องกันตัว อ่า ซุปเปอร์เจ๋งต้องเดินอีกต้องเดินอีก
แม่ เข้ามา
อ้าวโดนขวาของพนมรุ้งแล้วอ้าวโดนโดนเข่า เอา เอาเอาโอ้โหโอ้โหแข้งขวาใช้ได้แข้งขวาเตะเตะลงลงดานประตูเอ้า
แหกขวาทีหนึ่งพนม โอ้โห
ชนอย่างเดียวไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วซุปเปอร์เจ๋ง
โอ้ มาต่อยขวาได้ทีซุปเปอร์เจ๋งเข้าขวาที่เข้าขวาเข้าขวา เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับซุปเปอร์เจ๋งเข้ามาแทงซ้าย
ต้องทำให้หมดแรงให้ได้นะครับไม่หมดแรงไม่ได้นะครับทางพนมรุ้งเล็ก
โอ้ ใช่
อ้าวนี่โยนมาโยนมาแกออกข้างไปนิดนึงอ้าวไม่เข้าแล้วนะครับคือตั้งหลักแล้วพนมรุ้งเล็ก
อืมต่อยขวาได้ทีนึงเข้ามา เก่งหมัดขวาเก่งหมัดขวาต่อยขวาต่อยขวาทีนึง
แม่
หมุนมาเข่าขวาเข่าขวา เข่าขวาทีเข่าขวาทีนึง
โอ้โหแกพยายามดีจริงๆนะซุปเปอร์เจ๋งเนี่ย
ใช
ต้อ่งกวดให้ทันต้องกวดให้ทันนี่
อืมเข้ามาต่อยขวาอีกทีหนึ่งซุปเปอร์เจ๋งเข่าขวา แหมตอนนี้พนมรุ้งเล็ก โอ้รู้สึกจะมั่นใจนะครับพนมรุ้งเล็ก
อ้าว อ้าวก็มีก็มีทรงอ่ะก็มีทรงอ่ะ
ส่งดีกว่า
เออทรงดีกว่าแล้วเอาถีบ
เอ อ
เอาถีบยาวกว่าหอกถีบไว้ก็เอาต่อยหนึ่งสองอีก
เอาหนึ่ง หนึ่งสองได้
เอา อ่าเลือกเลือกเลือกล็อกไว้ล็อกไว้อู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 ้เออเผาเวลาไปเลย
อืม
อ้าวแต่ว่าซุปเปอร์เจ๋งเนี่ยต้องยอมรับนะโคตรขยันเลยอ่ะ
ใช่ แหมตอนนี้แหมพนมรุ้งเล็กบอกว่าพอแล้วไม่ต้องเข้ามา อ่า หมดยกสุดท้าย
ชูมือหราเลยนะน้ำเงินน่ะ
<laughs>
พนมรุ้งเล็กนะครับโอ้โหวันนี้ โอ้โหไม่หมดทำท่าจะหมดนะทำท่าจะหมดไม่หมดนะครับ
อืมอืม
ศิษย์ผู้การจรเนี่ย เอามาดูกรรมการนะครับ ฝ่ายแดงก็คือซุปเปอร์เจ๋งน้ำเงินพนมรุ้งเล็ก เอา ดูใบสุดท้ายแล้วไปไหน น้ำเงินครับน้ำเงินครับ วันนี้ก็พนมรุ้งเล็กนะครับศิษย์ผู้การจรเป็นฝ่ายชนะซุปเปอร์เจ๋ง นี่